สวัสดีครับผม สวัสดีตอนเย็นๆครับผม ครับมื้อนี้ก็มาพอกับแอดช่วงแรงๆครับ ครับ อ่า มื้อนี้ก็ไปหาอาจารย์ไข่มาครับไปตามแนวทางลาวพัฒนาเนาะแอดก็ลงคลิปไปแล้วล่ะครับ แล้วก็ไปวัดจูมศรีพัฒนารามมาเนาะ เพิ่นว่ามีต้นโพใบสีทองกับใบสีเงินว่าซั่น ต้นโพออกใบสีเงินสีทองว่าซั่นการสื่อสาร ผิดพลาดครับบ่แม่นใบครับ แปลกประหลาดคือรากนะครับ แอดก็ลงคลิปไปแล้วล่ะ นะครับก็คือสิได้รับชมกันแล้วล่ะแอดก็ไปขอโชคปู่ชีปะขาวนำ นะครับก็เลย ลงคลิปเสร็จแล้วก็เลยออกมาหน้านี่ครับมา ส่องเบิ่งควายแต่ว่าพอดีพี่สาวกำลังเอาไปลงน้ำนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้มีแนวทางตัวเลขของ อาจารย์โชคทวีมาฝากด้วยครับเด้อ อาจารย์โชคทวีนะครับ งวด ล่าสุดที่เข่านั่นคืองวดเจ็ดแปด นะครับแล้วก็ หลังจาก นั้นมาสองงวดกะกะหลุดครับผมแต่ว่า กะ ยังตามต่อเนื่องครับผมยังตามต่อเนื่องอยู่มี เอฟ ซี ติดตามถามไทยเขามาว่าอย่า อ่า อย่าลืมแนวทางอาจารย์โชคทวีครับให้ลงให้ตองวดแน่ถ้าใดมาไว้ก็ลงให้โลดว่าสั่นถือว่าถือกับว่าเป็นอย่างแอดเดี๋ยวจะเอาไปพิจารณาว่าสั่นผู้ที่เพิ่นติดตามก็ติดตามอยู่ครับ นะครับเพราะว่า หลังจากเข้าสี่งวดซ้อนๆนะครับ บาดนี้ก็มาหลุดสองงวด แล้วก็มาเข่าเจ็ดแปดแล้วก็มาหลุดอีกสองงวดครับ งวดนี้ จะเป็นจังไดสำหรับงวดวันที่สิบหกตุลาครับผมอ่ะเดี๋ยวแอดหาหมองก่อน มากัดซองเบิ่งหญ้าน้ำล่ะครับโอ้ยหญ้าในครับ ตัดออกวันปุ๋ยซัดขึ้นเร็วขนาดครับผม เร็วมากครับหญ้าในเนาะอันนี้สองสัปดาห์ครับผม บ่ท่านถึงสองสัปดาห์ดีซ้ำครับผม ยาวเกือบฟุตหนึ่งนะประมาณฟุตหนึ่งได้แล้วครับ หญ้าในปลูกไว้ให้ ควายครับผมอันนี้แพงโกล่าแพงโกล่านี้ ตัดก้อนหนานั่นดีครับแต่ว่ามันขึ้นซ่า นะครับ เดี๋ยวแอดไปหามุม หามุมดีๆก่อนครับ หามุมนั่งดีๆนั่งเบาจักหน่อยนะครับเนาะเดี๋ยวเบิ่งแนวทางของอาจารย์โชคทวีกัน สาหน่อยก็ยังบ่ทันได้เอาป่ามาปล่อยอยู่ครับ อุ้ยบัวนี่ก็เก่งอีหลีครับบัว เพราะ ว่าตอนช่วงแรกน้ำแห้งไปน้ำแห้งไป แห้งไปนานอยู่นะครับ แล้วก็ เหลือแต่ตมแต่ว่าเป็นดินแกนๆเนาะนึกว่ามันบัวจะตายครับ พ่อ พ่อมีน้ำครับงอกขึ้นมาคือเก่าแหมบัว นี่ครับออกดอกได้สี่ดอกแล้วครับอย่าลืมสี่หนึ่งด้วยครับลาวพัฒนามือแรก <laughs> พีวีแพ้แว่อยู่ครับสี่อันครับผมสี่หนึ่ง เล็กมากเกี่ยวของ อ่ะเอามุมนี่แหละครับมุมของงามๆนี่แหละเนาะ เมดธงครับผมมีไฮนี่งามกว่ามูครับ ตรงตะกร้านี่แหละ เขียวตลอดเลย โอ้อยากได้แบบนี้ เมดธงเด้ คือสิดีครับผม ถ้าได้แบบนี้ ปูนตั้งไตหุ่นอยากเหลือง ครับ ใส่ปุ๋ยไปกะ เขียวขึ้นมาแป๊บหนึ่งกะเหลืองคือเก่านะครับปีนี้บ่ได้เอา ฝุ่น ปุ๋ยคอกมาใหญ่ครับ เวลาบ่พอ เฮ็ดหลายแนวโพดครับผม ใหญ่บ่ทัน เอาเดี๋ยวมาเบิ่งแนวทางของอาจารย์โชคทวีน้ำกันครับผม กลางทางนี้รถ เอาได้มองดีแล้วครับผมบัดนี้ มีขี่ม้าบ่ล่ะน้ำมูนี่ <laughs> นั่งอยู่กลางทางครับ นั่งทับขี่ม้าซะ เอา จากหลังเอาเขาให้งามๆนี่แหละครับงามกว่ามู อ่า อาจารย์โชคทวี หลังจากหลุดไปสองงวดครับ อาจารย์โชคทวีส่งตัวเลขมาให้ตั้งแต่มือว่านนี่แหละครับ ส่งมาแต่ว่านแล้วแอด จังว่าท่านได้มีเวลามา มานั่งรอสู่ฟัง นะครับ ยิ้มได้เพราะว่ามาทางเดียวกัน อ่านี่ครับ เบิ่งดีๆเด้อครับผม เดี๋ยวอาจจะอ่านสู่ฟังเนาะตัวหนังสืออาจจะน้อยจักหน่อย นะครับเพราะว่าเลขกะเลขหลายตัวอยู่ครับแต่ว่า จากประวัตินะครับของอาจารย์โชคทวีครับ เลขอาจารย์จะเข้าตัววงครับ นะครับจะเข้าตัววง แอดลงทุนของอาจารย์โชคทวีหาจับรถตัวลงตัวรีไว้แอดกะ แอดก็เอาแต่ตัววงนี่แหละครับ นะครับแต่ว่า ทุกอย่างเป็นไปได้เนาะครับเนาะบางเทื่อกะ ตัววงก็มีโอกาสออกมาได้คือกันนะครับ แต่โดยส่วนตัวแล้วแอดกะ แอดเห็นว่าหลายตัวเนาะเพราะว่าแอดกะตามอยู่หลายสำนักครับ นอกจากเลขเจ้าของคำนวณเองแล้วหลักๆเป็นหลักนะครับที่ลงทุน อาจารย์โชคทวีก็เป็นอีก หนึ่งสำนักที่แอดลงทุนนะครับแต่ว่าแอดโดยส่วนตัวเนาะแอดเลือกเอาเฉพาะตัววงของอาจารย์ นะครับเอา วิ่งบนนะครับงวดวันที่สิบหกตุลาคมหกหกนะครับอาจารย์โชคทวี วิ่งบนสอง กับสี่นะครับวงไปที่สองครับเน้นไปที่สอง จับคู่มีสองห้า สองแปด สี่ห้า แปด สี่เอ้ยสี่ห้าแล้วก็สี่แปดครับ อาจารย์เอาสองกับสี่ไว้หลักสิบครับ นะครับแล้วก็มีตัวกันสี่ศูนย์กับสี่สองครับ อ่า วงเน้นไปที่สองห้ากับสองแปดครับ สองห้ากับสองแปด สองเนี่ยมาติดต่อกันสองงวดแล้วนะครับ มาติดต่อกันสองงวด แปดหนึ่งสองแล้วก็สองศูนย์สองจะมาอีกเป็นงวดที่สามบอในส่วนของ บนนะครับเด้อ นะครับแต่ว่าช่วงนี้รู้สึกว่าสองจะแห้งครับ นะครับ เจ็ดแปดสองนะครับมีหกสอง เนาะที่มันออกมาช่วงช่วงก่อนหน้านี้ครับผมโอ้คือค่ายแต่บาทนี้ <laughs> หญ้าแท่ง โอ้ย ใส่กางเกงขาสั้น เอาบานีล่างครับผมล่างอาจารย์โชคทวีให้วิ่งหกกับเจ็ด นะครับล่างวิ่งหกกับเจ็ด เน้นไปที่หก นะครับจับคู่หกสอง หกแปด เจ็ดสอง เจ็ดสี่ นะครับกันศูนย์สอง สี่แปดและห้าห้านะครับเป็นตัวกันครับผม โอ้สี่แปดอาจารย์เอาไว้ทั้งบนทั้งล่างครับบนก็มีสี่แปดนะครับนี่ครับ แต่ว่าล่างอยู่ตรงกันตัวอยู่อยู่ตัวกันครับสี่แปดนะครับบาทนี้ตัวเน้นคือหกแปดกับเจ็ดสองนะครับสำหรับสองตัวล่างของอาจารย์โชคทวีครับผม บาทนี้งวดนี้มีเลขชุดสามตัวมานั่ครับผม ซึ่งแอดเบิ้งแล้วครับเลขชุดสามตัว มันบ่ได้ไปในแนวทางเดียวกันกับเลขสองตัวบนครับ นะครับไม่ได้ไปในแนวทางเดียวกันนะครับ จากที่อาจารย์ทรงสูตร ทรงที่อาจารย์คำนวณมาให้เบิ่งครับปรากฏว่า เป็นสูตรคำนวณสามตัวบนโดยเฉพาะนะครับ เป็นสูตรคำนวณสามตัวบนโดยเฉพาะซึ่งจะคนละสูตรกับคำนวณสองตัวนี่ครับ นะครับแต่ว่าเบิ่งแล้วไปคนละทางครับ สูตรสามตัวกับสูตรสองตัวเนาะ แอดเขียนมาให้เบิ่งตอนแรกคิดว่าบ้าเขียนดีปะเนาะหรือจะบ่เขียนดี บ้าอาจารย์ส่งมาให้ก็เลยตัดสินใจเขียนซะเถอะนะครับเขียนซะ จังไรอาจารย์เพิ่นก็ส่งมาให้แล้วนะครับ ส่วนชอบบ่ชอบ นะครับก็ให้พิจารณาเอาเองครับผมนะครับลองพิจารณาเบิ่ง ตอนนี้นะครับแอดรู้สึกว่าแอด เริ่มปวดแขนแล้วครับ โชว์โชว์ว่า สามสี่นาทีเริ่มปวดแขนแล้วครับตอนนี้เอาแคปหน้าจอไว้เถอะเบิ้งเป็นอีกหนึ่งแนวทางนะครับให้ไปพิจารณาครับผมชอบก็จัดขัดก็ผ่าน นะครับ กะบ่ได้การันตีว่า มันจะออก นะครับบ่ได้การันตีเพราะว่า ของบ่มีหักครับผมเนาะผู้หมุนอยู่บางกอกผู้บอกกะอาจารย์โชคทวีแอดบ่แน่ใจว่าเพิ่นอยู่ไส นะครับอยู่วัดทางไหนก็บ่แน่ใจคือกันนะครับ คนหมุนอยู่บางกอก คนบอกอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ นะครับก็น่าจะประมาณนี้ นะครับเพราะฉะนั้นนี่กะ บ่มีหยังแน่นอนบ่มีหยังสิการันตีหรือว่ามั่นใจได้ครับให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางแค่นั้นครับผม นะครับเอา ห้านาทีโอ้ยังพอได้ครบแปดตัวนี้ครับ อย่างน้อยๆต้องแปดนาทีขึ้นครับผม แต่ว่าถ้าจะให้ดีต้องสิบนาทีสำหรับคลิปหนึ่ง นะครับในการทำ YouTube ครับ เพราะว่า มันจะมีผลกับโฆษณา นะครับมีผลกับโฆษณา อ่ะโอเคครับผม เดี๋ยว แอด ก็มีความฝันจะมาเล่าสู่ฟังครับผม เป็นฝันต่องวดครับ งวดที่ผ่านมาฝันตรงกับอาจารย์ไข่ หกศูนย์หนึ่งตรงกันเป๊ะเลยครับ แต่ว่างวดนี้บ่ตรงกันครับ แต่ว่าเป็นฝันที่แปลกจักหน่อยอยู่ แอด ก็เลยว่า จะเล่าสู่ฟังเนาะ นะครับ เดี๋ยว ความฝันนั่น เดี๋ยวแอดเฮ็ดอีกคลิปหนึ่งครับผม มันจะยาวเกินไปเนาะเดี๋ยวรอติดตามคลิปต่อไปครับผมสำหรับคลิปนี้แนวทางของอาจารย์โชคทวีแอดฝากไว้แค่นี้ครับผมสวัสดีครับ